วิธีเซตแบบ Presentation หรืออ่านตลอด กดบวกเพื่อเพิ่มสแกนเนอร์จากนั้นเลือกวิธีการเชื่อมต่อแบบ Ethernet หรือ ยู เอส บี กด Auto Search เพื่อหาสแกนเนอร์ SRX ให้กดเลือกที่ Application Selection จากนั้นเลือกหัวข้อ Hand Free เลือก Timing Mode เป็น None Enable Presentation Mode ใส่ Line Speed เป็น หนึ่ง เนื่องจากต้องการ Exposure ที่ หมื่น จากนั้น Next และ Complete ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการ tuning เริ่มจาก Start Monitor Auto Focus สแกนเนอร์จะปรับความชัดแบบอัตโนมัติ ต่อไปกด Start Tuning สแกนเนอร์จะทำการปรับแสงปรับฟิลเตอร์แบบอัตโนมัติเพื่อให้โค้ดอ่านได้ง่ายที่สุด ลองกด L on ผ่าน Terminal สแกนเนอร์จะอ่านตลอดทุกๆ หนึ่ง วินาที ถ้าต้องการเพิ่มเวลาที่จะไม่อ่านโค้ดซ้ำ ให้ไปที่แท็บ Operation จากนั้นเพิ่มเวลาในช่องการอ่านซ้ำ ตอนนี้เพิ่มเป็น สาม วินาที กด Send Config ที่ขวามือบนแล้วลอง L on ผ่าน Terminal อีกครั้ง จะเห็นว่าสแกนเนอร์จะอ่านโค้ดเดิมทุกๆ สาม วินาที